ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดโครงการลพบุรีเมืองแห่งการเรียนรู้ทุกช่วงวัย เพื่อเสริมสร้างค่านิยมและการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีงบประมาณ 2566 รุ่นที่ 4 เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ที่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่ 2 อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการลพบุรีเมืองแห่งการเรียนรู้ทุกช่วงวัย กิจกรรมเสริมสร้างค่านิยมและการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีงบประมาณ 2566 รุ่นที่ 4 โดยมีพระครูวิจิตรธรรมพิทักษ์ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรง เจ้าอาวาสวัดเขาจระเข้ หัวหน้าส่วนราชการ คณะพระวิทยากร คณะอาจารย์และเจ้าหน้าที่ร่วมเปิดโครงการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายนักเรียน นักศึกษา และเยาวชนของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่ 2 จำนวน 300 คน ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า ปัจจุบันความเจริญทางด้านวัตถุมีมากขึ้น เด็ก นักเรียน นักศึกษา และประชาชนสามารถเข้าถึงสื่อโซเชียลได้ง่ายขึ้น ซึ่งมีทั้งด้านดีและด้านลบ ประกอบกับสภาพปัญหาสังคม ด้านเศรษฐกิจและการเมือง มีความสลับซับซ้อน และเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของทุกคน ทำให้เกิดปัญหาในการดำเนินชีวิตมากมาย ซึ่งการนำหลักธรรมทางศาสนามาปรับใช้ในวิถีชีวิต จะทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อดทน มีความเพียร มีสติปัญญาและมีความรอบคอบ ตระหนักในความสำคัญของความเป็นชาติไทย การยึดมั่นในหลักศีลธรรมของศาสนา และการจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ทำให้เกิดสมดุลและพร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว อีกทั้งสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมและมีเหตุผล โดยการน้อมนำหลักศีลห้าและคำสอนไปปฏิบัติ จะทำให้เกิดความร่มเย็นทางจิตใจและสงบสุข ตรงตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาคนในทุกมิติและทุกช่วงวัย โดยมีสัมมาชีพตามความถนัดของตนเอง ประกอบกับประเด็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดลพบุรีที่ 4 ด้านพัฒนาสังคมคุณภาพชีวิตทุกช่วงวัย เรียนรู้ตลอดชีวิต และเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีเมืองลพบุรี มีความสงบสุขต่อไป ซึ่งกิจกรรมตามโครงการลพบุรีเมืองแห่งการเรียนรู้ทุกช่วงวัย ประจำปีงบประมาณ 2566 มีเป้าหมายในการจัดอบรมนักเรียน นักศึกษา เยาวชนจำนวน 1,500 คน โดยแบ่งออกเป็น 5 รุ่น รุ่นละ 300 คน ซึ่งการดำเนินการครั้งนี้เป็นรุ่นที่ 4 และจะมีการจัดกิจกรรมอีกครั้งรุ่นที่ 5 ในวันที่ 30 สิงหาคม 2566 ณ วิทยาลัยเทคนิคโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีครับ